อยากก็ไม่รู้ออกจากฝั่งนี้มาจากไหนอ่ะมันอยากก็เจอเพื่อนบ้างมาอีพีขยับจะได้มาไม่งั้นกูรักกันนะ โอ้ยมาแล้วกันดูอะไรยังกินกันได้หรือนะเอาละเพียรัก
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาเอาคุณชอบหมาเอาคุณชอบไหมไม่ต้องเป็นหรอกต้องจริงใจเวลาใจลูกเราหมูก็ใส่เวลาเจอในรอบแล้วผมอยากกดอ่ะไหลจะคนไหลเธอจ้าก็ดูจ้าทิ้งจ้าสักทีได้ไหมเอาไว้ทียังไงเสียช่องน้อยวันนั้นแม่งไม่นับแม่งไรนั่นเล่น ซ้ายแล้วก็หันแล้วก็หันแล้วก็ซอยเสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไปเอาไปทีนี้เอาไปลงซอยเอาโยก
เมรานาอีเมรามาลันเล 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 เมรานาอีเมรามาลันเลมันต้องอย่างนี้สิเมรานาอีเมรามาลันเล เมราอีเมราเล เมราอีเมรามาลันเลมันต้องอย่างนี้สิวะ อารมณ์นี้สุภาพพี่น้องไปเที่ยวทางอีสานไปกันละกันค่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยวกับเมลอนกันแล้วกันนะครับในรอบนี้นะฮะ ทักทายกันต่อด้วยนะครับชื่นชอบที่ไหนก็แนะนำกันขึ้นมาได้นะฮะอยู่ด้วยกันกับพวกเรายักษ์เขียวซุปเปอร์ฮิตยาวๆกันแล้วกันนะครับในรอบนี้
โยนจังมาลงมาจากน้อยได้รอบนี้กันละกันนะคะ เออนอนฟอนมาหวานน้ำกันในช่วงนี้กันละกันค่ะ เอาเชิญผู้สาวผู้บ่าวทางสุรินทร์กันละกันนะคะ ทางบ่าวบองอีสานใต้นังนี่ทางบ่าวบองอีสานใต้ทางบ่าวบองอีสานใต้นังนี่ทางบ่าวบองอีสานใต้ น้องหักน้องจนมัดใจ น้องหักหักจนมัดใจจะเหตุจังใดจะให้ได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้มันฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่มองคนชายแดนตัวน้องนี้มันฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่มองคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนก็มาช่วยได้เจ้าผู้ชาย เชิญ